ถ่ายแล้วนะ
อืม
แกะทางไหนดีเอ่ย อ๋อโอ้ลูกเล็ก
จะเอาเข้าปากเข้าไปได้ทั้งลูกไหม
ฮะนึกว่าไม่ได้ลูกบอลมา
อ้วนมันจะเอาเข้าปากได้ทั้งปากปะน่ะ
ไม่ได้ ก็ลูกน้อยเลยวะ
อืม เฮ้ยน่าจะได้นะ
ไม่ได้ เออ
ก็จะทำอะไร
จะเอาวางเสียไหนวะ เดี๋ยวยังไม่ต้องวาง ต้องนับไง ชืบ สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 67 78 79 มีอยู่79ลูก ไม่ครบลูกหนึ่ง
ลองนับใหม่ไหม ลองนับใหม่ไหมเพื่อนเดี๋ยวเขานับให้
เดี๋ยวเขานับเองก็ได้
เอาไม่มันต้องสองคนไง
ฮะ
มันต้องสองคนไงเผื่อเพื่อนไม่ชัวร์เขาก็จะได้เป็นอีกแรงว่าเออมัน79จริงนะเพื่อนถือกล้องไว้
เอานับใหม่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79หมด ส่งคลิปมาหน่อย